ต้นเดี๋ยวนะ ตามร่มนะมันหนักมันร้อนแล้ว
สวัสดีครับมาเยี่ยมชม ฟาร์มแพะนารินฟาร์มไล่ทุ่งครับ บ้านศรีสุวรรณ
ไลฟ์สดเลย
ตำบลวังแท่นนะครับอำเภอ วังสะพุง จังหวัดเลยวันนี้มา เยี่ยมชมฟาร์มนิดนึง ฟาร์มแพะ คุณลุงปล่อย ไล่ทุ่งบ่อยไหมครับ
นะครับ
ปล่อยไล่ทุ่งอย่างนี้บ่อยไหม
ปล่อย หน้านี้ก็เริ่มปล่อยออกมา
อ๋อเริ่ม
เพราะว่ามันหญ้ามันก็มีพอได้กิน
พอได้กินเนาะ
เลี้ยงไม่นานก็อิ่มแล้ว มันกินเนี่ยมันอยู่กินอย่างนี้แหละ
ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ออกให้เขาออกมาบ้าง
ออกมาบ้าง ถ้าเรามีเวลาก็ปล่อยออกไปเลี้ยงไปตามทุ่งเนี่ย
ครับ
มันก็กินภาษามันอ่ะ
ก็ไปไม่ไกลมากเนาะ
ไม่ไกล ช่วงนี้เราไม่ตัดกระหินก็ได้ถ้าเรามีที่เลี้ยงปล่อยออกไปตามทุ่งก็ได้หญ้ามันเยอะ ไม่มีวัวมีควายไงแถวนั้น
อ๋อ
โดยมันกินเถาวัลย์
อ๋อ เขามัน ก็มีบ้างเนาะ
ต้นกล้วยต้นอะไรกินหมดละนะ
เป็นไรอ่ะนี่ตัวนี้
มัน
เจ็บท้อง
<laughs> มันคัน
คัน ตัวนี้เป็นชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้
บะหมี่
มะมี
บะหมี่
มะมี
บะหมี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะเลี้ยง
ตัวนี้เป็น
คลอดสี่มาหลายครั้งละ แล้วช่วงหลังๆมันคลอดสาม มันคงจะเริ่มจาก7ตัวแล้วมั้ง
ตัวนี้ไอตอนนี้เขา อายุเท่าไหร่แล้วตัวนี้
มันก็จำไม่ได้เพราะว่ามันมาอยู่กับเราไม่รู้มันอายุเท่าไหร่ที่เราเอาซื้อแม่เข้ามา ซื้อแม่พันธุ์เข้ามา พอเริ่มเลี้ยงตอนแรกก็ซื้อแม่พันธุ์ตัวนี้แหละ
ตอนนี้ อ๋อใช่ไหม ตอนนี้เขายังไม่ท้องใช่ไหม
ท้องแล้ว
ท้องแล้วเหรอ
ท้องแล้วแก่แล้วน่ะท้องแก่แล้ว
ท้องแก่แล้วปกติเขาจะคลอดตัวแล้วกี่ตัว
ช่วงนี้ส่วนมากจะ3ช่วงนั้นเพราะว่าแต่ก่อนมาแรกๆมา4ข้อ4มีตัวเดียวแค่นี้แหละข้อ3ข้อ4นอกนั้นก็2อันนี้ก็คู่หนึ่งนะ แฝด
แฝดใช่ไหม
อันนั้นก็คู่หนึ่งน่ะหัวมันกันนะเห็นไหม
แฝด
แฝด
แม่เขาตัวไหนนะตอนนั้นแฝดหัวขาวนะ
แฝดหัวขาวเหรอแม่เขา ตัวนี้มั้งนะ
ตัวนี้เป็นสีอะไรนี่สีแดง
สีแดงเขาเรียกอะไรเขาเรียก พันธุ์อะไร
โอ้อันนี้เขากินไปเรื่อยๆเนาะ
ตัวนั้นก็แฝดสอง แฝดตัวนี้คลอดก่อนเพื่อน
อืม
มันคู่ไหน เนี่ยคู่นี้ลงข้างล่าง
ครับ ครับ อันนี้ก็มีพอมีหญ้าให้เขาได้กินเนาะให้ได้เล็มบ้าง
มีครับ มีนู่นไปกลางทุ่งนู่นเยอะ
อืม
แต่ตรงไหนมันรกมากก็ไม่เข้าไปหรอก
อืม
มันกินผักบุ้งผักบุ้ง
อืมตัวนี้เป็นตัวอะไรนี่ตัวเมียเหมือนกัน
นะ ตัวเมียน่ะตัวนี
ตัวนี้ออกลูกกี่ครั้งแล้ว
้แม่ลูกอ่อนน่ะ แม่ลูกอ่อนทั้งคู่แหละ
ออกลูกเท่าไหร่แล้วออกลูกกี่ครั้งแล้ว ออกลูกกี่ครั้งแล้วตอนนี้
มัน เอาอยู่กับเรานะทอดครั้งที่สองแล้วมั้ง นะครบปีแล้ว
อ๋ออันนี้เพิ่งเอามาใหม่ ตัวนี้เพิ่งเอามา
ใช่มันก็มีหลายตัวเพิ่งเอามาล็อตใหม่ไง
อืมครับ
มันไม่ค่อยแยกกันหรอก ก็อยู่กันเป็นกลุ่มนี้แหละมันไปห่างกันไม่ได้มันก็วิ่งหากันเลย
อืม อืม
ต้นกล้วยป้าน่ะกินหมด <laughs> มันขึ้นโคนได้ป้า
ต้นกล้วยนี่จะชอบเนาะ
ชอบนะยายแห้งก็กิน นั่งไงลูกไอ้นั่นน่ะน่ะที่ว่าเป็นสาวแล้วนั่น
อืม ตัวเมียตัวนี้เป็นเลือดสูงทั้งหมดเลย
และสูง คลอดแฝดน่ะ แม่ไอ้หัวแดงๆน่ะคู่นั้นน่ะ บะหมี่ใกล้จะคลอดแล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ปกติเขาจะคลอดทีละกี่ตัว
สามมั้งนั่นน่ะ
มันมีนี่เป็นเลือดสูงใช่ไหม
เลือดสูงเลือดร้อยเลยล่ะ
แต่ว่าเขาอายุ
อายุก็เริ่มมากแล้ว
เริ่มมากแล้ว
มาอยู่กับเรานานแล้ว ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยอ่ะ ครั้งแรก
แต่เขาก็กินง่ายเนาะ
กินง่ายและแข็งแรงด้วยไม่เป็นโรคเป็นภัยไม่เคยเจ็บป่วย
ได้ลูกเขาเลยอยู่ไหนลูกเขา
ลูกเขาก็ขายไป หมดแล้วมั้ง
อืม ลูกเขาสวย
สวยมันขาย
ลูกเขาสูงไหม
สูงเนี่ยพ่อมันร้อยพ่อมัน แม่ร้อยพ่อร้อยมันสูงอ่ะ
อืม
เพราะนั้นเรียกสูงหมด สวยไหมแค่นั้นอ่ะ
อืม
แม่ไอ
ตัวตัวนี้ใช่ไหมอืม
ใช่แม่ไอโควิด
โควิด
โควิดเพิ่งเกิดเรื่องเพิ่งโควิดเป็นมารอบแรกอ่ะ
<laughs> มีโควิดด้วยเหรอ
เป็นสาวแล้วอ่ะ
กินง่ายเนาะ
มันเลี้ยงง่ายถ้าเรามีเวลาก็ปล่อยไปไม่ต้องไปตัดกระหินก็ได้ มันกินอะไรมันกินหมดล่ะ
แต่ก็ต้องมี
มีที่เลี้ยงก็ปล่อยไป
แต่ก็ต้องมีเวลาให้เขาพอสมควรเนาะ
มีเวลาให้เขาเวลาช่วงนี้เราก็ว่างไม่ได้ไปไหน ช่วงหน้านาแล้วก็เอาขังไว้ตัดกระถินมาทิ้งไว้ พอมันอิ่มรู้ว่ามันกินขนาดไหนเราก็รู้
อืม
ทิ้งไว้ให้มันกินทั้งวันแล้วกินแล้วก็นอนนอนลุกขึ้นมากิน
นี่ครับ
มันเริ่มร้อนแล้วนะ
โอ้ไม่มีนี่ไม่ใช่เลือดสูงใช่ไหมเป็นร้อย
เรียบร้อยบะหมี่เรียบร้อยเต็มร้อยเลยพ่อก็ร้อย ลูก ขายดีลูกได้ราคาเป็นหมื่นนั่นตัวผู้อ่ะ
ตัวแม่ลูกเขาเนี่ย
ลูกมันอ่ะ ถ้าไปทำพ่อพันธุ์นะ
หมายถึงว่าอันนี้เขาได้ลูกชายบ้างไหม
ได้ส่วนมากจะได้สาลูกชาย
เหรอ
เยอะชายเยอะส่วนมากตัวเมียเราก็เก็บไว้ไง แต่มันไม่มีละมั้งละช่วงนี้มันหมดไปละ อันนี้พวกนี้เราก็เอามา เพิ่งได้ปีเอง
อืม อันนี้เป็นลูกใครเนี่ยตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้มัน
เออตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
รอซื้อมา
อะไรนะ
ใหม่
เลือดสูงไหม
ซื้อ เลือกสูง ตัวนี้มันแท้งมันคลอดลูกแล้วมันไม่เอาลูกไง เลยนมมันด้านใช่ไหมเสียเลยเราไม่ได้รีดนมมันออกไง
อืม อืม
เรามันไม่เอาลูกมันเจ็บมากนะแม่สาว มันเจ็บ
แล้วตัวนี้
ตอนนี้ยังไม่คลอด
ได้ลูกหรือยัง
ยังไม่คลอดท้องละ
ท้องแล้วตัวนี้เป็นเลือดสูงหรือเลือดอะไร
เลือดสูง
อืม แต่ท้องแล้ว
ท้องแล้วท้องแก่แล้วนะ
ตัวนี้เป็นเลือดสูง
ใช่ ส่วนมากจะเลือดสูงหมดแหละมีน้อยมีแค่ตัวสองตัวเองก็ เพราะเราไม่ เอาแพะที่ ไม่สวยไม่มาเลี้ยงไม่เอามาเลี้ยง เราจะคัดเอาแต่เลือดสูงเอามาผสมกับพ่อเห็นไหมมีแต่สวยๆทั้งนั้นน่ะที่9 ตัวน่ะ
อืม อืม
นู่น น่ะอาจจะตัว น่ะเห็นไหมสวยไหม
อืม
อันนี้ตัวเมียคู่นี้ คู่นั้นตัวผู้
อืม
น่ะ คลอดตัวเดียวนั่นนั่นเห็นไหม
อืม
ตัวเดียว
ตัวไหนแม่เขาน่ะ
แม่ ตอนนี้แม่ก็ขาเลือดไม่ร้อยไง
อืม
ขาผลนะ ลูกมันสวยเพราะว่าพ่อมันร้อย
อืมครับ เลือดสูงส่วนใหญ่ก็จะสีมันจะเป็นออกอย่างนี้เนาะ
ใช่มันจะเป็นได้สีขาวตัวหัวแดงหัวดำเนี่ย
วันนี้มาเยี่ยมชมเนาะ
แม่ลูก ขายไปไหม ยังไม่ได้ถึง2 อาทิตย์เลย เพชรบูรณ์ก็มาเอาเขาดูที่ไอ้ลงยูทูบไปนี่ เพชรบูรณ์
วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มแพะนารินฟาร์มครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เยี่ยมชมให้กำลังใจครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ